เพิ่มเติมนะครับเราคงไม่ได้อธิบายอะไรนะครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ได้มีการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมกับการที่มากับกรรมาธิการเพิ่มบ้างไหมคะ
ก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรเพิ่มให้ข้อมูลตามที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ ในประเด็นที่มีคนสงสัยว่าตกลง CPF ส่งซากปลาหมอคางดำไปแล้วหรือยังคะ หรือว่ามีภาพหลักฐานปรากฏบ้างไหมคะว่าเราได้มีภาพณตอน
ระวังเนาะเดี๋ยว
ที่ช่วงเกิดเหตุอะค่ะ
ผมทางนี้อ่ะ ก็เราก็คงชี้แจงตามที่เคยเรียนไปแล้วนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับผมครับ
ส่วนแนวทางมาตรการในการช่วยเหลือนี่คือเรายังไงต่อครับของ
แต่ว่า
CP ในประชาชนในพื้นที่อะไรเงี้ยครับ
ครับโครงการช่วยเหลือก็คงไปตาม5โครงการนะครับที่ทำอยู่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการวันนี้โดยหลักเนี่ยก็มาชี้แจงเรื่อง5โครงการเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรียนเพิ่มเติมนะครับว่า มีอีก2สถาบันนะครับที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็เราได้เรียนทางคณะกรรมการว่าจะมีสถาบันของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมเพิ่มแล้วก็มีทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมโครงการนะครับแต่โครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็นโครงการเพื่อไปสนับสนุน มาตรการของรัฐบาลนะครับเพียงแต่เราคิดว่าเราก็ควรจะมีส่วนช่วยเมื่อมันมีเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดก็ตามแต่เกี่ยวข้องกับไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับเหมือนกรณีของโควิดนะครับตอนนั้นที่เกิดขึ้นน่ะเราก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งนะครับเราก็เข้าไปช่วย ส่งอาหารไปตามที่ต่างๆจำนวนหลายล้านกล่องนั้นก็คงเป็นลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับในครั้งนี้
สเกลที่จะช่วยเหลือนี่คือประมาณไหนครับเพราะว่าพื้นที่
ส เกลก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับเราก็คงตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะช่วยดึงปลาออกจากระบบให้เร็วที่สุดนะครับประมาณสัก2ล้านกิโลนะครับอันนั้นก็เป็นสเกลข้อที่1ข้อที่2ก็คงสนับสนุนปลานะครับอีกสัก 200,000 ตัวนะครับในการช่วยกำจัดให้เร็วขึ้น ส่วนเรื่อง3เรื่อง4ก็เป็นการเรื่องย่อยละเรื่อง4เรื่อง5เนี่ยเป็นเรื่องการงานวิจัยนะครับก็คงต้องดูที่ว่าแต่ละอันผลการวิจัยสามารถใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแน่นอนเรื่องบางเรื่องเป็นการทำอาหารนะครับก็จะเร็ว
จะมีวงความเป็นไปได้ไหมคะว่าที่พีที่
เรื่องสภาทนายความเขาจะเจาะ
CP มีคนสงสัยว่าเรื่องภาพแบบยังไม่เคยปรากฏมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการแบบเปิดเผยภาพเป็นหลักฐานบ้างไหมคะจะได้แบบ
อ๋อภาพก็เป็นไปตามที่ได้แจ้งนะครับว่าภาพบางภาพอาจจะมีการ
คลายข้อสงสัย
อาจจะพูดมากไม่ได้นะครับว่าอาจจะมีการที่บางท่านเอาภาพที่ไม่ถูกต้องนะครับเราคงต้อง
ค่ะ หมายถึงว่าซากภาพปลาที่บอกว่าได้มีการแบบส่งให้ทางกรมประมงไปแล้วอะค่ะ
ครับเราก็คงยืนยันแหละครับว่าเราส่งให้กรมประมงไปแล้ว
มีภาพเป็นหลักฐานด้วยไหมคะท่าน
นะครับ ครับก็คงเป็นลักษณะของการแจ้งจากทางกรมนะครับว่า
แต่ของซีค่ะ
ส่งไปแล้วนะครับครับ
แต่ว่าของ CP เองมี
ไม่เป็นไรครับขอบคุณไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ว่าเรา พยายามจะชี้แจงสังคมประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราชี้แจงเราเชื่อว่าเราที่เราแจ้งไปชี้แจงเพียงพอแล้วครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคนเขาถามหาภาพอะค่ะท่านเพราะว่ามันจะได้แบบคลายข้อสงสัยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตามกระบวนการก็ให้เราส่งของไปให้ครับเราก็ติดต่อประสานงานส่งของไปให้นะครับจำนวนปลาตามที่ได้ตกลงกันครับ
ค่ะตอนนี้มีอะไรที่รู้สึกว่าเราอยากให้ความชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกบ้างไหมคะว่า
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย CP จะแถลงเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ก็อยู่ที่ระหว่างการพิจารณานะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าอาจจะมีเรื่องฟ้อง
พอละค่ะ
ครับอันนั้นขอบคุณนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
แต่เรามีภาพอยู่ใช่ไหมคะท่าน
ครับในขณะที่ CPF นำเข้ามา 2,000 ตัวนะครับมีกระบวนการจัดการที่เป็นมาตรฐาน นะครับกับเรื่องที่มีแค่นะครับก็ คณะ
ท่านคิดว่าการแพร่กระจายเกิดจากอะไรกันแน่คะ
ก็ เราเชื่อมั่นว่านะครับว่าไม่ได้เกิดจากเรา นะครับส่วนเกิดจากอะไรเนี่ยก็คงต้องให้คณะกรรมาธิการหรือว่า หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างผมไม่ทราบมาตรการนโยบายของภาครัฐนะครับก็คงต้องเป็นผู้ไปติดตามแล้วฝ่ายนักข่าวอาจจะไปลองพิจารณาเพิ่มเติมนะครับว่า 2,000 กับ 300,000 กว่าเนี่ยที่ส่งออกนะครับไม่ใช่นำเข้านะฮะเพราะว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการนำเข้าที่ถูกต้องใช่ด้วยซ้ำเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ มันจะมาจากไหน
ค่ะหมายถึงว่าท่านบอกว่า
นะครับเราคงคอมเมนต์ไม่มากไม่ได้นะครับ
น่าจะมีบริษัทอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ
อ๋อมันมีข่าวอยู่แล้วนะครับ มันมีหลักฐานอยู่แล้วว่ามีจำนวนการส่งออก นะครับปลาหมอคางดำ
ค่ะ
จาก 11 บริษัทไป 17 ประเทศ นะครับประเด็นเนี้ยก็เราก็เห็นมาจากข้อมูลในกรมประมงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในข่าวต่างๆที่มีคนไปสืบค้นเพิ่มเติม
แต่อะไรที่ทำให้มั่นใจว่าแบบ CPF ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยค่ะ
แน่นอนครับกระบวนการการจัดการทั้งหมดอยู่ในฟาร์มที่เป็นระบบมาตรฐานสูงนะครับเรายืนยันกับทางกรมไปแล้วว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ย ยังเป็นลูกปลาซะด้วยซ้ำอยู่กับเรา16วัน
ค่ะ
นะครับถ้าท่านที่เคยเลี้ยงปลาดีเนี่ยคนท่านเลี้ยงปลาจะทราบว่านะครับปลาที่เอาเข้ามา
ค่ะ
2,000 ตัวเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้ว มาถึงที่ airport เนี่ยนะครับเหลืออยู่600เหลืออยู่แค่สภาพไม่แข็งแรงนะครับเราเอาเข้าไปที่ฟาร์มแล้วเนี่ยเหลืออยู่แค่600ตัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าปลาโดยรวมที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
หนูได้อ่านจากเอกสารที่
น่าจะเป็น
CPF ชี้แจงบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เราได้ส่ง ข้อมูลเหล่านี้ตั้งแต่ที่สนามบินแล้วอันนี้ถูกต้องใช่ไหม
มีเจ้าหน้าที่ของกรมครับมาตรวจเช็คที่สนามบินด้วยกัน
ค่ะ
นะครับไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษมาตรการพวกนี้
พอแล้วนะคะ ค่ะ
นะครับ
โอเค เดี๋ยวลงลิฟต์ละพอละค่ะ
ก็ โอเคนะครับขอบคุณนะครับอันนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณพี่ๆมากเลย ตอนนี้เหมือนกับ
ก็ต้องเรียกว่าปลาไม่แข็งแรงตั้งแต่ต้นนะครับมันถึงโครงการถึงได้ไปไม่ได้นะครับ16วันถึงต้องได้หยุดโครงการนี้
ค่ะ มีคนบอกว่าทำไมปลาถึงตายไวคะ35 วันถึงขนส่งมาแล้วก็ตายเป็นล็อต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 อย่างนี้ค่ะ
โอ้ยถ้าไปถามคนที่เคยเลี้ยงปลาเขาก็เข้าใจหมดครับ
ตั้งแต่ตัวเลขมันดูเป็นเลขกลมๆนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ตกลงจำนวน100 ตัว
ก็เป็นการนับแล้วก็
ค่ะ
ไม่เดี๋ยว
เป็นตัวเลขกลมๆยังไงนะคะ
ก็มันก็เป็นตัวเลขที่นับขึ้นมาครับประมาณการขึ้นมานะครับคงไม่นะฮะแล้วมันทำ document เนาะก็ ภาพโดยตัวเลขคงประมาณนี้ครับที่เขานับกัน
ขออนุญาตอีกไม่กี่คำถามนะคะตกลง CP ทำวิจัยเรื่องอะไรอยู่คะถึงได้นำเข้าปลาหมอคางดำมานะคะ
ก็เป็นเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ปลา
ค่ะเจตนาคือยังไงคะ
นะครับ
ว่าต้องการพัฒนายังไงคะ
โอ้ ครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องใน specific นะครับว่า terminology ทางด้านการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยคงต้องให้นักพัฒนาสายพันธุ์เป็นคนตอบ
ค่ะ
นะครับแต่คงเป็นเรื่องของการทำ improvement ตัวปลาต่างๆนะครับ
ค่ะหมายถึงว่าขออธิบายง่ายๆนิดนึงได้ไหมคะว่าแล้วแบบตอนนั้นเราเอาเข้ามาเพื่อวิจัย
ครับ ตอนนั้นเนี่ยวิจัยเนี่ยมันเกิดจากการที่มีแนวคิดเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการประชุมนะครับ conference เนี่ย
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาสายพันธุ์ปลาเนี่ย
ค่ะ
ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนานมาแล้วนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับพอดีจำปี
ค่ะ
exact ไม่ได้นะครับแต่คงแน่นอนก่อนปี
อืม
49นะครับทำให้เกิดเป็นไอเดีย
ค่ะ
แต่แน่ครับมันเรื่องนี้มันเป็นแค่ไอเดียในการเอามาก็เอามาทดลองเข้ามา แล้วก็ไม่ได้ก็ กระบวนการก็ยุ่งยากมากนะครับกว่าจะเข้ามาได้อย่างถูกกฎหมายในการนำเข้าตั้งแต่49เนี่ยกว่าจะทำสำเร็จนะ53เนี่ย นะครับแล้วเอาเข้ามาปลาก็ไม่สมบูรณ์ก็เราก็ปิดโครงการ
ค่ะ
อย่างที่เรียนทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่มาก็ไม่แข็งแรงแล้วนะครับก็16วัน นะครับที่ทำทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าคนเคยเลี้ยงปลาจะทราบดีว่าสภาพปลาที่คุณตายถึง 1,400 เนี่ยเกินกว่าครึ่งเสียอีกนะครับ
ค่ะ ตกลงเขาบอกว่ามีการสั่งฝังซากปลานี่คือข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ครับก็ทำตามระบบขั้นตอนครับในการฝังซากปลาแล้วก็
ฝังตรงจุดไหนยังไงอะคะ
ที่ฟาร์มของเรา
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ